ฝันว่าบินได้ ความรู้สึกเหมือนตัวลอยเหนือพื้นโลก สื่อถึงอะไร คุณเคยฝันว่าตัวเองบินได้ไหม ร่างกายเบาราวกับขนนก ลอยสูงเหนือท้องฟ้า มองเห็นทุกอย่างจากมุมสูง บางครั้งบินได้อย่างอิสระ แต่บางครั้ง กลับหล่นวูบลงมาอย่างไร้การควบคุม ความฝันแบบนี้ ไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกว้าวตอนตื่น แต่มันยังสื่อถึงสิ่งลึกๆ ที่อยู่ในจิตใจ ทั้งความปรารถนาอิสระ ความทะเยอทะยาน หรือแม้แต่แรงกดดัน ที่เรากำลังหนีอยู่โดยไม่รู้ตัว ในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปตีความฝันว่าบินได้ ทั้งในมุมจิตใจ โชคลาภและแน่นอน เลขเด็ดที่ไม่ควรพลาด ฝันว่าโบยบินเหนือพื้นดิน แปลว่าอิสระ หรือกำลังหนีบางอย่าง ตามตำราโบราณ ได้ให้ความหมายโดยรวมไว้ดังนี้ ฝันว่าบินได้ เป็นหนึ่งในฝันที่สื่อถึงการหลุดพ้น หรือการแสวงหาอิสรภาพอย่างลึกซึ้ง บ่งบอกถึงช่วงชีวิต ที่คุณกำลังต้องการปลดปล่อยตัวเองจากบางสิ่ง เช่นความเครียดภาระหน้าที่ความสัมพันธ์ที่กดดัน หรืออาจสะท้อนถึงความสำเร็จ ในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ หากบินได้อย่างสง่างามและไม่ตก ในด้านจิตใจและอารมณ์ ตำราได้กล่าวไว้ว่าเป็นสัญญาณของจิตใต้สำนึก ที่โหยหาอิสรภาพคุณอาจรู้สึกว่าถูกจำกัด ถูกบังคับ หรืออึดอัดในชีวิตจริงฝันนี้ช่วยให้คุณมองเห็นว่า ถึงเวลากล้าตัดสินใจ หรือปลดแอกบางสิ่ง เพื่อความสุขของตัวเอง และในด้านโชคลาภและการเงินนั้น ถ้าฝันว่าบินได้อย่างมั่นคง หรือบินขึ้นสูงเรื่อยๆ แปลว่าดวงการเงินกำลังพุ่ง มีลุ้นเรื่องโชคลาภแบบฟลุกๆ หากบินแล้วร่วงหรือตก อาจต้องระวังการใช้เงินเกินตัว หรือฝันไกลเกินจริง บางคนอาจได้รับโอกาสทางการงานใหม่ ที่ช่วยให้หลุดพ้นจากข้อจำกัดเดิม และสุดท้าย เลขเด็ดจากความฝัน มีดังนี้ เลขเด่น ได้แก่ 5 9 0 เลข2ตัว ได้แก่ 50 59 95 90 ส่วนเลข3ตัว ได้แก่ 509 950 095 590